สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมใบปิดหนังเก่าหายากจากสำนักงานแสงธรรมดาซีนอนนะครับ วันนี้ชมเรื่องแรกกันเลยนะครับ เป็นภาพยนตร์ไทยในตำนานพยัคฆ์ร้ายเชี่ยงชุนภาคสองนะครับผม ดูกันเรื่องต่อไปนะครับ เป็นสุดยอดภาพยนตร์จีน ตายเพื่อเธอยังไงก็ไม่ยอมตายนะครับผม นะ ตายเพื่อเธอยังไงก็ไม่ยอมตาย เป็นภาพยนตร์ เรื่องที่สองนะครับ เป็นใบปิดหนังเรื่องที่สองเป็นภาพยนตร์จีน สำหรับเรื่องต่อไปนะครับ เป็นสุดยอดภาพยนตร์ไทย มังกรเจ้าพระยา มังกรเจ้าพระยา นะครับ เจ้าพระยาดากรอนเป็นภาพยนตร์ไทย นำแสดงโดยทอมดันดีไมเคิลวอง สำหรับภาพยนตร์เรื่องที่สามนะฮะ เป็นภาพยนตร์จีน กังฟูกำลังภายในเทวดาหมัดเมา นะครับ ภาพยนตร์เรื่องที่สามเป็นสุดยอดภาพยนตร์จีน เทวดาหมัดเมานะครับผม สำหรับเรื่องที่สี่ โอ้อันนี้ แผ่นเดิมนะครับ สำหรับแฟ้มภาพยนตร์ตัวอย่างบางตอน เป็นใบปิดบางตอนเรื่องที่สี่นะฮะ เป็นภาพยนตร์เรื่องโหดเลวดีรุ่นที่สอง โหดเลวดีรุ่นที่สองนะครับผม ต่อไปเป็นภาพยนตร์ ดังในอดีตนะครับ ซึ่งเรื่องต่อไปก็คือ อันธพาล ภาพยนตร์เรื่องอันธพาลนะครับผมขนองด้วยศักดิ์ศรี ชีวิตและตำนานอันธพาลวัดชื่นใจนะครับผม ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะฮะ เป็นคนบ้านๆนอกๆ สำหรับภาพยนตร์เรื่องต่อไปเป็น ใบปิดหนังเก่าเรื่องท้าลุยนะฮะ นำแสดงโดยพันนาฤทธิไกรบินบรรลือฤทธิ์ สำหรับเรื่องต่อไปนะฮะเราชมได้เลย เป็นภาพยนตร์ ใบปิดหนังอินเดียนะฮะ ใบปิดหนังอินเดียหมาเลี้ยงลูกคน สำหรับเรื่องต่อไปนะครับ เป็นใบปิด หนัง มีกำลังภายใน เด็ดตำนานเซี่ยวลิมยี่หลี่เหลียนเจียนำแสดง จากอดีตถึงปัจจุบันชื่อเขาคือตำนาน เด็ดตำนานเซี่ยวลิมยี่นะครับผม สำหรับภาพยนตร์เรื่องต่อไป เป็นหนังแท้ไปเป็นหนังต่อแท้เรื่องต่อไป เป็น หนังจีนหนังดังในอดีตนะฮะ ชอลิ้วเฮียงจอมยุทธไม่หยุดรักนำแสดงโดยกัวฟู่เฉิง ชิวสู้เจินจางหมิ่น เวิร์นเจ้าหลุน ฉีเซ่าเฉียน เยี่ยวินอีนะครับผมอ่านผิดก็ต้องขอไปนะครับ สำหรับใบปิดภาพยนตร์เรื่องต่อไปเป็น สุดยอด ดิสนีย์วอลดิสนีย์นะครับ ไมตี้โจดัง ไมตี้โจยังซันดอก ไมตี้โจยังสัญชาตญาณป่า ล่าถล่มเมือง เป็นภาพยนตร์เป็นหนังสือนะของวอลดิสนีย์ ต่อไปเป็นใบปิดอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ใบปิดหนึ่งเรื่องนำแสดงโดยไมเคิลคีตันแบทแมนรีเทิร์นศึกมนุษย์เพนกวิน กับนางแมวป่านะครับ แบทแมนรีเทิร์นเป็น ใบปิดหนังฝรั่งนะครับหาชมยากสำหรับ เรื่องนี้นะครับมันเก่ามากแล้ว สำหรับใบปิดเรื่องต่อไป เป็นใบปิด ใหม่เก่าเก็บยังไม่ผ่านการใช้งาน แล้วเราก็รักกันนำแสดงโดยทูลหิรัญทรัพย์จารุณีสุขสวัสดิ์พีททองเจือ ราณีกรีนเบิร์ก เศรษฐาศิระชายาเพ็ญพักเพ็ญกุล ถ้าอ่านผิดก็ต้องขอไปนะครับ แล้วเราก็รักกันพีททองเจือก็แสดง สำหรับใบปิดหนังเรื่องต่อไป นี้เป็นใบปิด เผาขนนะฮะ ไม่รู้จะเห็น เต็มจอหรือเปล่าเดี๋ยวผมแผ่นนิดนึง เผาขน ไม่ได้ก็ติดนิดนึงนะครับ ใบปิดหนังเรื่องนี้ เป็นภาพยนตร์เรื่องเผาขน สามสิบหก ยี่สิบสาม สามสิบหก สมบัติอรัญญายอดชายในยนา ไพโรจน์ เนรัญชลาข้าอ่านผิดก็ต้องขอขออภัยนะครับ เป็นใบปิด แบบนอน ใบปิดเก่าหาดูยากนะครับผม เผาขน ต่อไปชมเรื่องต่อไปเลยนะครับ ชมเรื่องต่อไปเป็นใบปิดเก่าหาไม่ยากเหมือนกันนะครับ เพลิงทรนง นำแสดงโดยสมบัติ นาถภูในอรัญญานามวงศ์นะครับ เพลิงทรนง ไม่รู้ถ่ายทำ ออกฉายเมื่อปีไหน ไม่มีแจ้งนะครับ เพลิงทรนงต่อไปดู ภาพยนตร์ ไปหลายเรื่องนะครับ ต่อไปก็มาชม เรื่องนี้ก็ เป็นหนังดังในอดีตทุ่งลุยลายนะฮะ ทุ่งลุยลายถ่ายทำด้วยระบบ เจ็ดสิบมิลลิเมตร ชุมหรือชุมแพภาคสองสมบัตินาค จักรมหาชัยนำแสดงปิยมาศ ธัญลักษณ์นะครับ ทุ่งลุยลายหรือชุมแพภาคสอง โอ้โห ยอดครับ สำหรับไปปิดหนังไทยเรื่องต่อไป เป็นสุดยอดภาพยนตร์ ไอ้แปดนิ้วนำแสดงโดยสรพงษ์ชาตรีนะครับสุพรรษาเนื่องพิรมถ้าจำไม่ผิด มยุราร่วมแสดง หนังชีวิตรักของนักสู้หมูจริงจังหัวเราะทั้งเรื่องตลอดทั้งปี ไอ้ก้านยาวนำแสดงโดยสรพงษ์นะครับ ไม่รู้เป็นหนังพศไหนแล้วก็คง ต่อมากแล้วสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ ขอบคุณมากมายที่รับชมนะครับผมจากสำนักงานแสงธรรมดาซีนอนสวัสดีครับ